กระแสการเมืองที่กำลังร้อนแรงนะครับในการเรียกตอนนี้ก็อย่างที่เราทราบนะครับว่ากกต.เนี่ยได้รับรองผลสสเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้ง500คนซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้ความร้อนแรงของเรื่องของประธานสภาระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยก็มาร้อนแรงติดอยู่ในโลกโซเชียลอีกครั้งมีการพูดถึงเพราะว่าเหมือนกับว่าสมาชิกของพรรคเพื่อไทยเองจะไม่ยอมนะครับเรื่องของประธานสภาให้พรรคก้าวไกลนะครับได้ประธานสภาไปนะครับทั้งที่จริงๆผู้บริหารและเลขาธิการพรรคหรือผู้บริหารพรรคเนี่ยก็มีจุดยืนบอกว่า ทำตามมตินะครับก็คือพรรคที่มีเสียงข้างมากก็ได้ประธานสภาไปนะครับแล้วพรรคตัวเองก็ได้รองประธาน2อะไรเงี้ยก็คือเปิดทางแต่เหมือนกับสสนะครับสสทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็มีการประชุมกันบอกว่า ไม่ยอมนะครับอยากให้ ว่าตัวพรรคของตัวเองนะไม่ใช่สาขาของพรรคก้าวไกลยังไงก็แล้วแต่ประธานสภาต้องเป็นของพรรคเพื่อไทยซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีบทสรุปอะไรซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อมีกระแสตรงนี้ออกมาก็มีกระแสออกมาว่าอาจจะมีการเปลี่ยนขั้วอาจจะมีการดิวอาจจะมีการสลับนะครับหรืออาจจะมีการที่เรียกว่าจัดตั้งรัฐบาลอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็มีข่าวแว่วๆมานะครับว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นลุงป้อมเองนะครับพลเอกประวิตรเนี่ยก็มีสิทธิ์มานั่งนายกอีกโอ้โหก็บอกเลยว่าตอนนี้แล้วก็มีการว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก้าวไกลไปดิวกับคุณเนวิน อันนี้คือตามข่าวที่ออกมาก่อนนะครับต้องบอกก่อนนะครับสำหรับผมนะครับสำหรับผมผมมองว่าอย่างเงี้ยโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นยาก อันนี้คือเป็นมุมมองของผมเองในการวิเคราะห์จากมุมมองของผมเองนะครับผมต้องบอกก่อนว่า ผมไม่ได้บอกว่ามันจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่แต่เป็นการวิเคราะห์ในมุมมองของผมในฐานะที่ผมเองเนี่ยนะครับก็ทำคอนเทนต์ข่าวมาแล้วก็ติดตามข่าวเรื่องของการเมืองมาตลอดซึ่งผมมองว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ไม่เพื่อไทยกับก้าวไกลยังไงก็แล้วแต่จะมีเรื่องระหองระแหงอะไรกันยังไงยังไงก็ต้องจับมือกันนะครับเพื่อจะจัดตั้งรัฐบาลต่อไปแต่จะถามว่าหลังที่จัดตั้งรัฐบาลแล้วจะอยู่จนครบหรือเปล่าอันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งแน่นอนครับผมก็เคยย้ำเสมอว่าถ้าเหตุการณ์ปกตินะครับเหตุการณ์ปกติในระบบประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งปกตินะครับสองพรรคนี้ไม่มีทางจับมือร่วมเป็นรัฐบาลได้อีกพรรคหนึ่งนะครับได้เป็นรัฐบาลอีกพรรคหนึ่งก็ต้องเป็นฝ่ายค้านแน่นอนถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติในระบอบประชาธิปไตยในการเลือกตั้งปกติแต่ตอนนี้เหตุการณ์ที่มันไม่ปกติก็คือทั้งสองพรรคเนี่ย มีจุดยืนเดียวกันก็คือต้องการโค่นล้มระบบเผด็จการหรือรัฐประหารนะครับและก็การสืบทอดอำนาจของระบอบประยุทธ์เอาง่ายๆนะครับของระบอบประยุทธ์เนี่ยนะครับต้องการโค่นระบอบนี้เพราะตอนนี้คือตรงนี้มันทำให้ประเทศชาติเดินต่อไปไม่ได้และมันมีปัญหาหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมคิดว่าพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเองนะครับยังไงก็ต้องจับมือแล้วก็เดินไปด้วยกันนะครับเดินไปด้วยกันจัดตั้งรัฐบาลไปด้วยกันแต่ใครจะได้เป็นประธานสภาใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปตามนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าจากข้อมูลที่ผมบอกนะครับว่าจากข้อมูลที่มาเราลองมาลองวิเคราะห์กันนะครับว่าจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาในเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการเลือกตั้งปี66เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเลือกตั้ง66เนี่ยครับหน้าใหม่นั่งสสเพียบ นะครับแต่พลังบ้านใหญ่เสื่อมมนต์ขลัง หรือเปล่าลองมาดูครับเราลองมาวิเคราะห์ดูนะครับเตรียมเปิดสภาพบสสหน้าใหม่เกือบครึ่ง ทำบ้านใหญ่หน้าเก่าเสื่อมมนต์ขลังเพื่อไทยเร่งรีแบรนด์ตัวเองหวังสู้เลือกตั้งนะครับครั้งหน้าต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้คือเด่นชัดมากเลยก็คือเพื่อไทยเนี่ยเตรียมที่จะ rebrand ของตัวเองนะครับเพื่อจะตามการต่อสู้ในครั้งหน้าอยู่แล้วนะครับผลการเลือกตั้งนะครับที่ผ่านมาได้ชี้ให้เห็นถึงภาวะนะครับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างมากในสังคมไทยแม้แต่นักการเมืองหลายคนที่ช็อกกับผลที่ออกมาว่าพรรคใหม่อย่างพรรคก้าวไกลกลับพังอาจขึ้นมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งได้จากยุทธศาสตร์หัวคะแนนธรรมชาติที่ทำเอาเหล่าบ้านใหญ่ล้มกันไปไม่เป็นท่านะครับขอนำตัวเลขจากเว็บไซต์นะครับ พบว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับมีสสหน้าใหม่ที่ได้รับการเลือกตั้งแบบเขตมากที่สุดถึง179 คนคิดเป็นนะครับ 44.75% รอมาคืนแชมป์นะครับเก่าหรือผู้สมัครเดิมจากพรรค154 คนนะครับคิดเป็นนะครับ 38.5% และอีกกลุ่มคืออดีตสสที่ย้ายมาลงสมัครพรรคใหม่ 67 คนคิดเป็นนะครับ 16.75% เมื่อพิจารณาในส่วนของนะครับอดีตสสจากปี 2562 เนี่ยก็จะพบว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้มีอดีตสสจากปี 2562 ลงนะครับสมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรคเดิมเป็นจำนวนนะครับ200 กับ 9 คนซึ่งได้รับการเลือกตั้งนะครับเพียง 103 คนก็คือ 209 คนเนี่ยได้รับเข้ามาแค่ 103 คน โดยพรรคที่อดีตสสได้รับการเลือกตั้งกลับมาเป็นจำนวนมากที่สุดก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ย40 คนรองลงมาก็คือพรรคภูมิใจไทยเนี่ย23 คนพลังประชารัฐเนี่ย15 คนก้าวไกล8 คนประชาธิปัตย์7 คนชาติไทยพัฒนา6 คนและประชาชาตินะครับ4 คน แต่หากคิดเป็นสัดส่วนนะครับจะพบว่าพรรคที่อดีตสสนะครับจากปี 2562 เนี่ยลงสมัครรับเลือกตั้งในนามพรรคเดิมในปี 2566 และได้รับการเลือกตั้งกลับมาในสัดส่วนที่มากที่สุดก็คือพรรคก้าวไกลและพรรคชาติไทยพัฒนาคิดเป็น 100% เลยนะครับโดยพรรคก้าวไกลมีอดีตสสเดิมจากปี 2562 เนี่ยลงสมัครในนามพรรคเดิมเพียงแค่ 8 คนและได้รับคัดเลือกกลับมาทั้งหมดส่วนพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยมีอดีตสสเนี่ยจากเดิมนะครับปี 2562 เนี่ยลงสมัครในนามพรรคเดิมเนี่ย6คนและได้รับเลือกตั้งกลับมาทั้งหมดนะครับในขณะที่พรรคที่มีอดีตสสเดิมจากปี 2562 เนี่ยลงสมัครในนามพรรคเดิมและได้รับการเลือกตั้งกลับมาเป็นสัดส่วนน้อยที่สุดก็คือพรรคประชาธิปัตย์คิดเป็น 30.43% ในขณะเดียวกันนะครับอดีตสสจากปี 2562 เนี่ยที่ลงสมัครในนามของพรรคเดิมในปี 2566 เนี่ยที่ได้รับการเลือกตั้งกลับมานั้นก็มีจำนวนทั้งหมด 106 คนเป็นพรรคเพื่อไทยมากที่สุดจำนวน 53 คนนะครับรองลงมาก็คือพรรคพลังประชารัฐเนี่ย22 คนพรรคประชาธิปัตย์ 16 คนภูมิใจไทยเนี่ย12 คนพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคชาติพัฒนากล้าและพรรคนะครับประชาชาติพรรคละ 1 คน แต่หากคิดเป็นสัดส่วนจะพบว่าพรรคที่อดีตผู้สมัครสสจากปี 2562 เนี่ยลงสมัครรับเลือกตั้งในนามพรรคเดิมในปี 2566 เนี่ยและได้รับเลือกตั้งกลับมาเป็นสัดส่วนมากที่สุดก็คือพรรคภูมิใจไทยคิดเป็น 27.59% และน้อยที่สุดก็คือพรรคประชาธิปัตย์คิดเป็น 3. นะครับ 37% จะเห็นได้ว่าพรรคที่ได้รับผลกระทบนะครับจากเหตุการณ์ก้าวไกล fever ก็คือพรรคเพื่อไทยที่เคยหวังว่าจะได้ถึง 310 ที่นั่งไม่แบ่งใคร แต่เมื่อผลจากการเลือกตั้งออกมากลับไม่เป็นดั่งใจหวัง ยิ่งมองนะครับดูตัวเลขก็จะพบว่าพรรคที่ส่งผู้สมัครหน้าเดิมแล้วชนะกลับมาเพื่อไทยมีเพียง 103 คนและ คน ไม่ได้รับเลือกกลับมามากถึง 53 คนด้วยกัน ซึ่งฐานค้ำบัลลังก์ของเพื่อไทยนะครับส่วนใหญ่ก็คือเหล่าบรรดาบ้านใหญ่ในพื้นที่เท่านั้นไม่ว่าจะเป็นบ้านใหญ่ที่ชลบุรีนะครับบ้านเชียงใหม่2มิตรบ้านริมน้ำจนทำให้นายใหญ่คนไกลอย่างทักษิณชินวัตรพูดกลางขับเฮาเลยว่าคนเก่าๆแก่ๆถอยไปได้ไหมอย่ารอให้ต้องสอบตกก่อนแล้วถึงจะถอยคล้ายเป็นสัญญาณคำสั่งแล้วว่าจะต้องมีการรีแบรนด์พรรคครั้งใหญ่และจะต้องมีการนะครับ มีการแปรเปลี่ยนพลังงานกระสุนให้กลายเป็นกระแสให้ได้เพื่อการอยู่รอดในครั้งต่อไปอย่างไรก็ตามเรื่องนี้น่าจะติดตามเมื่อสสชุดนี้จะมีคนหน้าใหม่ในสภาไม่น้อยเลยอีกทั้งไม่ว่าประธานสภาหรือรัฐมนตรีเองก็เช่นกันดังนั้นเหล่าคนการเมืองหน้าใหม่ก็ต้องทำงานหนักและพิสูจน์ตัวเองไม่น้อยว่าเก๋าเกมพอที่จะขับเคี่ยวกับเหล่าบรรดารุ่นใหญ่ได้หรือไม่คงต้องติดตามกันต่อไป อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลถ้าดูจากตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับว่าพรรคก้าวไกลครั้งเนี้ย พรรคก้าวไกลกับเพื่อไทย ไม่มีวันนะครับที่จะแยกมือออกจากกันแล้วสลับขั้วหรือสลับข้างเป็นเด็ดขาดยังไงนะครับพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยต้องจับมือและจัดตั้งรัฐบาลไปด้วยกันด้วยเหตุผลนะครับอย่างที่บอกว่าตอนนี้ขุมกำลังของประชาชนทั้งสองพรรคเนี่ยน่าจะเป็นขุมกำลังเดียวกันด้วยซ้ำนะครับจากข้อมูลจากเนี่ยจากสถิติที่เราดูจากข่าวที่เราดูเนี่ย มันเป็นขุมกำลังเดียวกัน คำว่าขุมกำลังเดียวกันเมื่อเป็นขุมกำลังเดียวกันเนี่ยทั้งสองพรรค จะต้องแย่งชิงขุมกำลังของประชาชนในครั้งหน้าถ้ามีการเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็ต้องพิสูจน์เรื่องของผลงานนะครับแนวคิดวิธีการอะไรทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าหน้าใหม่หรือหน้าเก่าหรือว่าบ้านใหม่บ้านเก่า นะครับมันต้องใช้หลายๆอย่างเพราะวันนี้ประชาชนไม่เหมือนก่อน ประชาชนไม่เหมือนก่อนยังไงครับเมื่อก่อนเนี่ยประชาชนก็คืออย่างกับบ้านใหญ่ใครได้ก็ได้อยู่อย่างนั้นได้อยู่อย่างนั้นได้อยู่อย่างนั้นถูกต้องไหมฮะเมื่อก่อนนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยพอเวลาเราเลือกตั้งเรารู้เลยว่าอย่างเงี้ยคนได้แต่ณวันนี้โลกโซเชียลมันไปไกล มันไปไกลนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เติบโตมาใหม่อีกถูกต้องไหมที่จะต้องมาตัดสินใจว่าจะเลือกใครเนี่ยนะครับหนึ่งด้วยเหตุผลอะไรหลายๆอย่างแล้วอยู่ในโลกโซเชียลวันนี้ก็ต้องปรับตัวแล้วลองคิดดูนะครับว่าตอนนี้นะครับตอนนี้ไม่ว่าพรรคก้าวไกลหรือพรรคเพื่อไทยมันจะมีคนอยู่ส่วนหนึ่งก็คือ1 FC ก้าวไกลเลย FC เพื่อไทยเลยนะครับสองกลุ่มนี้อาจจะนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อไทยทำอะไรก็แล้วแต่ก็ยังอยู่กับเพื่อไทยหรือก้าวไกลทำอะไรก็ยังอยู่กับก้าวไกลเพราะทั้งสองคนเนี่ยเป็น FC ของก้าวไกลและ FC ของเพื่อไทยต่างคนก็ต่างยึด แต่ที่สำคัญก็คือมันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ตรงกลางและเป็นคนกลุ่มที่เยอะผมบอกเลยเป็นกลุ่มที่เยอะ ที่จะดูทิศทางว่าใครมีสัจจะนะครับ ใครมีรักษาคำพูดใครสร้างผลงาน ใครที่ทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้มากกว่าใครที่สร้างผลงานใครที่รักษาคำพูดใครที่ ทำตามเสียงของประชาชนคนกลุ่มนี้ก็จะเฮไปที่พรรคนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้มันจะแบ่งเป็น2เป็น3กลุ่มอย่างที่ผมบอกประชาชนของนะครับที่เป็นกลุ่มที่เลือกเพื่อไทยกับก้าวไกลตอนนี้มันมีเป็น3กลุ่มคือแฟนคลับ เพื่อไทยกับแฟนสัตว์ขับก้าวไกลและอันหนึ่งที่อยู่ตรงกลาง ไอ้คนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยแหละคือตัวสำคัญที่เป็นตัวแปรเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่านะครับก้าวไกลนะครับจะไปจับมือกับฝ่ายตรงข้าม ก้าวไกลก็จะโดนคนกลุ่มนี้นะครับแบนและแถมอาจจะมีแฟนคลับของตัวเองเนี่ยแบนอีกต่างหากเพราะฉะนั้นก้าวไกลก็จะไม่ยอมเสี่ยงกับเรื่องนี้ ซึ่งเพื่อไทยก็เหมือนกันครับเพื่อไทยก็จะไม่ยอมเสี่ยงกับเรื่องนี้เหมือนกันเพราะอะไรครับเพราะถ้าเพื่อไทยไปจับมือกับฝ่ายตรงข้ามแน่นอนครับคนกลุ่มนี้ก็จะเลือกก้าวไกลแบบถล่มทลายครั้งหน้าแล้วแฟนของ FC ของเพื่อไทยเองก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับที่จะไปเลือกก้าวไกลเพราะฉะนั้นรอบหน้านะครับเกิดขึ้นถ้ามีการสลับขั้วนะรอบหน้าเกิดขึ้นเนี่ยปุ๊บผมบอกได้เลยครับว่าไม่ว่าถ้าก้าวไกลไปจับมือกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นฝ่ายเผด็จการแล้วกันฝ่ายเผด็จการที่เราอยู่ตอนนี้นะครับถ้าก้าวไกลไปจับมือกับฝ่ายเผด็จการนะครับรอบหน้าการเลือกตั้งใหม่เพื่อไทยจะมาถล่มทลายแต่ถ้าเพื่อไทยไปจับมือกับฝ่ายเผด็จการรอบหน้าก้าวไกลก็จะมาแบบถล่มทลายเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับทั้งสองพรรคจะต้องแย่งมวลชน เดียวกัน นั่นคือการสร้างผลงาน เพราะฉะนั้นมีทางเดียวที่จะสร้างผลงานให้ประจักษ์และให้ประชาชนได้รับรู้และรับเห็นนั่นก็คือมีจุดยืนก่อน จุดยืนว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่จับขั้วกับเผด็จการ เด็ดขาด เพราะฉะนั้นถ้าจุดยืนนี้แสดงว่าสองพรรคนี้จะต้องจับมือกันไว้อย่างเหนียวแน่น แล้วจัดตั้งรัฐบาลไป หลังจากจัดตั้งรัฐบาลไปแน่นอนครับ อาจจะมีเรื่องของอะไรก็ต้องประคับประคองกันไป เพื่อสร้างผลงานสร้างทุกอย่างเพื่อให้ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อไทยเองเนี่ย เป็นพรรคเก่าแก่ ซึ่งมีการสร้างผลงานเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่พรรคก้าวไกลยังไม่มีผลงานในการสร้างในฐานะรัฐบาลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก้าวไกลก็ต้องสร้างผลงานให้ประชาชนเห็น ได้เห็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าทั้งสองพรรคทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยยังไงก็จับมือตั้งรัฐบาล แล้วสร้างผลงานให้ประชาชนเห็น สุดท้ายจะมาต่อสู้กันอีก 4 ปีข้างหน้า หรือการเลือกตั้งใหม่ข้างหน้า เพราะอะไรครับทั้งสองพรรคผมคิดว่าคงไม่มีใครคิดจะทำการเมืองแค่ สมัยนี้สมัยเดียวแล้วจบ เพราะทุกคนมองไปช็อตข้างหน้าแล้ว ผมว่าทั้งสองพรรควันนี้ไม่ได้มองช็อตนะครับของรัฐบาลตอนนี้ แต่มองช็อตไปถึงข้างหน้าแล้วว่า หลังจากการเลือกตั้งครั้งหน้า เขาจะสามารถซื้อใจประชาชน เขาจะสามารถทำให้ประชาชนยอมรับแล้วเลือกเขากลับมาได้ยังไงมากกว่าสำหรับสองพรรคนี้ ผมบอกเลย อย่างที่ผมบอกว่าณวันนี้โลกโซเชียลมันพัฒนาไปมากมายทำให้ประชาชนเข้าใจและรู้อะไรได้หลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยครับว่า วันนี้หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าก้าวไกลอาจจะไปจับมือกับฝั่งนู้น แล้วก็ทิ้งเพื่อไทย หรือเพื่อไทยไปจับมือกับฝั่งนู้นแล้วทิ้งก้าวไกลสำหรับผมในมุมมองผมการวิเคราะห์ของผมผมไม่ได้บอกว่าจริงหรือไม่จริง มุมมองการวิเคราะห์ของผมว่าเป็นไปไม่ได้ เพื่อไทยกับก้าวไกลยังไงก็จับมือจัดตั้งรัฐบาลอยู่แล้ว ไม่มีทางพลิกขั้วเป็นเด็ดขาด มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ